เคยได้ยินไหมครับว่าโลกเราแบน มีคนเชื่อแบบนั้นจริงๆ นะ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะคิดว่าเป็นไปได้เหรอ ลองฟังผมก่อน จริงๆ แล้วแนวคิดโลกแบนมีมานานมาก แต่พอวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า มันก็ถูกพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกว่าไม่จริง หลักฐานง่ายๆ เลยคือ ถ้าโลกแบน เวลาเรือแล่นออกไปไกลๆ เราจะเห็นมันเล็กลงเรื่อยๆ จนหายไปทั้งลำ แต่ความจริงคือเราจะเห็นเรือค่อยๆ จมหายไปจากล่างขึ้นบน เหมือนเรือกำลังแล่นลงหลังเขามากกว่า แล้วทำไมเราถึงรู้สึกว่าโลกแบน ก็เพราะเราตัวเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดของโลกไงล่ะ เหมือนมดที่เดินอยู่บนลูกบอลขนาดใหญ่ มันก็คงไม่รู้หรอกว่ากำลังเดินอยู่บนอะไรโค้งๆ องค์การนาซาเองก็มีภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันชัดเจนว่าโลกกลมมานานแล้ว แถมยังมีนักบินอวกาศหลายคนที่ไปเห็นโลกกลมๆ ด้วยตาตัวเองอีก สรุปเราเข้าใจผิดกันมาตลอดว่าโลกแบน ที่จริงแล้วมันกลมดิ๊กเลย เข้าใจตรงกันนะ